เออ ลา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  เดี๋ยวดิไปยัง ลาลา
อัด
ลา
อัดที่แรกเลย
อะไร ก็ทนกันหน่อย
พูดมาดิพูดมาดิ
เราจะ พูดไร แล้วเราจะมาสู้กับไอ้ตัวยักษ์เขียว
อ๋อโอเค
ไอ้ยักษ์เขียว นี่ ว้าย ผมจะว่า เอาไม่ชอบพูดเหรอ
กิน กินก๋วยเตี๋ยวกันปะ
ฆ่าแม่งฆ่าแม่ง ฆ่าแม่ง เอาไปลง YouTube ด้วยนะฉันจะไปดู ไอ้ซับ เออจะเออจะเออจะ หายอยากยัง เอา โหไปก็ไม่บอก
<laughs>
ตกว่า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 ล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 า บุกโบ ควายควาย ควายกาก อีกแก หาหลุดเลย นี่เดี๋ยวเกมต่อไปอย่าค่อยไปเล่นเกมไวกิ้งนะ มาบาย เฮ้
อะไร
พี่เล่นเกมนั่นอยู่เหรอ พี่ทำอะไรอยู่เนี่ย
เล่นเกม
อ๋อเล่นเกมเดิมเหรอ เดี๋ยวประมาณ บ่ายหนึ่งนี่แหละ เดี๋ยวค่อยมาเล่นนะ ค่อยอัด มีเวลาเยอะเลย กลับมาแล้ว เมื่อกี้หลุด ยังอัดอยู่เปล่า
อัดอยู่
ฮะ I can youอะไรกินเบอร์ เตอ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  สักกระดับ ชิง
เล่นเกมนี้ป่ะ
ทำไมไม่เล่นเกมไวกิ้งอะ
เกมยิงกันอะเล่นป่ะ
ไม่รู้เล่นได้เปล่า
มันก็เหมือนเกมไวกิ้ง
เออ ถ้าเกิดเล่นได้ก็เล่นนะถ้าเกิดเล่นไม่ได้ก็เล่นเกมไวกิ้ง
โอเค
เอาไปเลย
กินเตี๋ยวกินเตี๋ยว
ทำไมไม่พูดเลยล่ะเถียงทำไมอ่ะ อุ้ย พี่รีบมาด่วนเลย มาด่วนด้วย
เกมอะไร
เดี๋ยวดิเกมเดิมนี่แหละ เร็วหูแมงมุมยักษ์ แมงมุมยักษ์ หายใจเป็นเพื่อนรัก
เล่นคนเดียวอ่ะเดี๋ยวของมันจะ
งอ
drop
มึนงงครับมึนงง มึน อุ้ยหลุดอีกแก หลุดตลอดเลย โอ้ยต้องมาเล่นใหม่